สวัสดีครับ เช่นเคย อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็ปุ่ม See First ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดในการชมคลิปเราก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของเคล็ดฮวงจุ้ยการซื้อบ้านมือสองครับแหมต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ก็การซื้อบ้านมือหนึ่งก็อาจจะมีราคาสูงบ้านมือสองอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้นะ ซึ่งดังนั้นคือเวลาซื้อบ้านเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงหลักฮวงจุ้ยด้วยสำหรับหลายท่านนะ แต่หลายท่านอาจจะไม่นึกถึงเราก็ไม่ว่ากันนะครับโอเค คราวนี้เราจะมาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับว่า เราจะต้องดูยังไงบ้างนะครับ หนึ่งเลยประตูทางเข้าบ้านนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าภายในบ้านเนี่ยลองดูง่ายๆเลยถ้าเกิดคุณเปิดประตูบ้านมาเจอกับมุมเหลี่ยมหรือสันเสานะเช่นเหมือนแบบ เจอแบบเปิดประตูมาเจอ รั้วบันไดราวบันไดอะไรนี้นะเป็นก้านโผล่มาเลยเขาบอกว่าไม่ดีนะเพราะเขาบอกว่าจะทำให้เหมือนแบบโชคลาภเข้าบ้านยาก ส่วนต่อมานะครับถ้าสร้างบ้านถ้าเกิดแบบคุณสร้างบ้านในพื้นที่ใหญ่นะ แล้วขณะกันคือมีหลังอื่นที่สูงๆแทบจะแบบกันเกยกันเนี่ยคือแบบมีแบบเช่นข้างๆซ้ายมีตึกสูงทางขวามีตึกสูงเนี่ยไม่ดีเพราะเขาบอกว่าพลังงานก็จะไหลเข้ามาไม่สะดวกครับ ต่อมานะครับพอเราพูดถึงในห้องต่อนะถ้าเกิดว่าในห้องคุณเนี่ยมีความอึดอึมครึมมืด แล้วก็ ทึบเนี่ยเขาบอกไม่ดีเช่นกันเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดในบ้านคุณเนี่ย ส่วนไหนก็ช่างไม่สามารถรับแสงรับแดดหรือมีแสงสว่างอยู่เลยเนี่ยจะทำให้พลังงานแบบของภายในบ้านเนี่ยรู้สึกมีแต่ด้านมืดถดถอยลงเพราะเขาบอกว่าบ้านมีแต่เรื่องของอับนะครับ ส่วนต่อมานะครับที่สำคัญเลยบ้านที่แตกร้าวไม่ควรครับเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณซื้อบ้านมือสองเนี่ยเจอบ้านที่ร้าวทรุดโทรมอะไรนี้นะมันเหมือนแบบมีคนป่วยอยู่ในบ้านคนไม่แข็งแรง ครอบครัวมีแต่เรื่องแตกร้าวทะเลาะเบาะแว้งกันดูโทรมเกินไปนะครับคนที่อาศัยจะอยู่และไม่มีความสุขมีแต่เรื่องความทุกข์นะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดจะซื้อนะอาจจะต้องรบกวนให้คนที่จะขายเนี่ยช่วยเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเหมือนแบบช่วยปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้หน่อยทาสีให้มันหน่อยจะได้แบบดูแบบเวลาคุณรับบ้านเนี่ยจะได้รับแต่สิ่งดีๆด้วยนะครับ คราวนี้ต่อมานะ เราจะดูเรื่องของภายนอกกันบ้างนะครับเขาบอกว่าเรื่องของภายนอกบ้านเนี่ยรูปทรงบ้านคือสิ่งสำคัญนะแน่นอนครับว่า บ้านเนี่ยคุณก็ต้องสังเกตดีเนี่ยอาจจะแบบผมอาจจะไม่ได้พูดเจาะลึกนะอาจจะพูดคร่าวๆนะเช่น บ้านคุณเนี่ยอาจจะต้องห้ามเรื่องรูปทรงตัว L หรือตัว H นะครับเพราะเขาบอกว่าเป็นบ่อเกิดแห่งพลังงานไม่ราบรื่นนะซึ่งการปลูกบ้านเนี่ยก็ต้องสังเกตหน้ารอบบ้านดีๆด้วยแล้วก็ควรจะมีสวน มีขนาดทางเข้าที่แบบเขาเรียกว่า เป็นเหมือนแบบเขารับสิ่งที่ดีๆเข้าไปด้วยนะและที่สำคัญคือแถวบ้านคุณเนี่ยไม่ควรมีวัดอยู่ตรงข้ามนะหมายถึงว่าตรงข้ามบ้านนะไม่ใช่แบบว่าตรงข้ามห่างไปเป็น10เป็นแบบกิโลเนี่ยคงไม่ได้นะครับผมก็ขอแค่อย่าให้บ้านอยู่ตรงข้ามหรือ ห้ามมีบ้านร้างอยู่ใกล้ๆจนเกินไปเช่นอยู่ติดเลยอ่ะก็ไม่ดีแต่ถ้าห่างไปสักประมาณแบบ30 เมตร40 เมตรก็ไม่เป็นไรครับผม ต่อมานะครับก็เรื่องของเสาไฟฟ้าแน่นอนครับว่าบ้านคุณไม่ควรจะมีเสาไฟฟ้าอยู่กึ่งกลางหน้าบ้านนะหมายความว่าถ้าเกิดแบบบ้านคุณติดถนนนะและมีเสาไฟฟ้าอยู่ตัดกึ่งกลางพอดีเขาบอกไม่ดีนะครับเพราะเขาบอกว่าจะทำให้แบบพลังงานเขาไม่หาคุณเหมือนแบบจะฉีกออกไปไหนเพราะเฉียวไปไกลเพราะว่ามันแบบถูกเสาไฟฟ้าเนี่ยบังนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับสุดท้ายเลย บ้านที่คุณจะซื้อต่อไปเนี่ยอย่าอยู่ในบนที่ดินที่ถมสูงจนเกินไปเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดบ้านคุณเนี่ยถมสูงเกินไปนะ ตามหลักฮวงจุ้ยคือธุรกิจที่ทำเนี่ยจะมีแต่ขาดทุนทำแล้วเจอปัญหาส่งผลชีวิตด้านครอบครัวสุขภาพไม่ค่อยดี เขาบ้านสุขภาพมีแต่ทรุดโทรมแล้วก็ป่วยตลอดปีนะครับผมดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับโอเคเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องของบ้านฮวงจุ้ยบ้านในการซื้อบ้านมือสองนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในบ้านที่เราต้องดูเช็คเรื่องของประตูทางเข้าบ้าน เรื่องของบ้านที่แตกร้าวแล้วก็เขาเรียกว่าบ้านที่สร้างอยู่หรือแม้กระทั่งภายนอกบ้านจะเป็นเรื่องของรูปทรงบ้านบ้านติดกับที่ไหนมีตึกสูงล้อมรอบไปแล้วก็ถมสูงเกินไปมีเสาไฟฟ้าบังก็ต้องระวังด้วยนะครับโอเคอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ